ว่าที่ตัวพี่น้องได้เปิดภาพมาเนาะ พอดีพากันกินข้าวพี่น้องตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วเนาะ
โดย
สบายดีเพิ่นเด้อ
สบายดีเด้อ
ว่าพี่น้องเอ้ยมีนี่มีตำเนาะมีตำซื้อตำมาน้องราตรีอยากพี่น้องตำมีหยังนี่แหละมาค่ำเลยหากันมาหอนเฮือน
ตาม แล้วก็ มุกไข่ปลา
แม่นมีมกไข่ปลานำ
กับไข่พะโล้นำ
<laughs> กินข้าวเที่ยงนะพี่น้องบ่
อัน อันนี้จากที่เรา
<laughs> อยากกินรอเช้านี่เนาะ
แม่
โดยไปกินข้าวนำกันพี่น้อง หิวข้าวแล้วยังบ่ได้กินซ้ำ อืม ตั้งไว้ทางใดก็ได้ อืม สบายดีเด้อพี่น้อง
ลองซิมมัน
มาเด้อกินข้าวนำกัน
ซิมเป็นว่ามุกไข่ปลาเห็นไหม
อืม หิวข้าวเนาะยังบ่ได้กินไปแต่จากโมงเช้านี่
อืม
ไปตอนเที่ยงเนาะ
แล้วเนี่ย แล้วถึงเที่ยงพี่
อืมยังเลยยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะก็เลยว่าหิวหิว นั่งมาถึงเบื้องอะไรนี่
อืม
ปกติเขานั่งเบื้องนี้เขากินเบื้องนี้
อืม <laughs> เอาเรื่องก็มาได้บาทนี่
ใหญ่ เปลี่ยนขางกันเด้ แล้วเขากินแบบนี้เลย
เอาถามเอายามา ยามายามาเอา <laughs> เอามาถึงข่างเขาได้
แบบนี้แหละแต่ละเตือเพื่อได้กินเนาะ
<laughs> มันเคยเบื้องซ้าย
ถ้าเขากินเบื้องซ้าย
อืม
แต่หูอะไร
โอ้
กินกินแบบนี้เนาะ พากันแหวหันแหวนี่พี่น้องก็เลยบริกินข้าวเนาะ มากินแบบนี้ เจียวที่ดอก
มุกไข่ปลา
อืมของมันยังบ่ได้เอามาเนาะ เอาไว้ในหันบ่
อืมมาหา
เอาบ่
อืมสิหามาให้ อืม
นี่ทำไม
ไม่ถุงใช่ไหม
อืม
อย่างเมื่อกูอย่างนี้ถุง
น้ำอีกก็ได้ แซ่บพี่น้อง
จำได้หากินเขาหิวเขา
แม่ หลังจากที่ว่าเช้านี้เนาะพากันไปแล้วก็ไปหากวดเลยพี่น้องไปกวดไปยังแล้วก็
แม่
สวยเลยเผื่อไป เซโนเนาะ มาแล้วก็ไปหันแวนี่พอดีมืด <laughs> เด็กเลย เผ็ดบ่นี่
ธรรมดา ตำหมี่
อืม อืม
อยากข้าวแห้งเนาะข้าวบ่ได้ของกินซื้อมาทำทางเลย
นั่น ค่ำเลย
มันได้หยังก็เอาอ่ะหิวกับเขา
เป็นบอกว่าให้กินรสจัดพี่น้องเฮ็ดเอาเองเรื่องแบบนี้เนาะ บ่ให้กินอืม
มันมากินเข้ม
แม่น
จน
ให้กินจางๆอะไรพอดีพอดีนั่นแหละ
<laughs>
อืม บ่ได้ซื้อไข่มาเนาะ เพิ่นว่าว่าให้ซื้อให้กินไข่บ่
อืมแนวบำรุงนะ ไข่ขาว
อืม
เอาต้มมันแหละ กินแต่ทางนอกมา ไข่แดงแล้วบ่หากิน แบบเพิ่นบอกให้เน้นอาหารขาวๆเลยเห็นบ่อาหารสีขาวนะ
เออ ปลาเนาะ ประเภทปลาเลยพี่น้อง
ได้อยู่ปลา
อืม
แล้วไปหาใส่เบ็ดแล้วบัดนี้ใส่ทางใด
ไปกวดมาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะกวดแล้วแล้วเราก็ไปเซโนเนาะ
แม่น
คนกวดก็อยู่ในนี่แหละ
งานอะไรหยับใส่ถุงน้อยๆไว้ยันผลห้ำมันผลห้ำอีหลีมาก็ได้
อืม สิเป็นคนกวดสุขภาพพี่น้องกวดภายในเนาะเอ็กซเรย์อะไรเพิ่นว่าเนาะ เอ็กซเรย์เบิ่งเอ็กโกเนาะ
โอโก
เอ็กโกอย่างเดียวพี่น้อง
โอโก
แม่น
เอ็กซเรย์
อันนี้ก็เพิ่นให้มาให้ไว้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งนั่นแหละเฮาก็แบบไปให้ทางหมองเจ้าเฮ็ดเวียกเนาะให้เพิ่นเบิ่ง
เอออันนี้นะสิไปยื่นเป็นหลักฐานอ้างว่าเวลาเฮาขอลามาน่ะมีเหตุผลหยัง
แม่น อืม อันนี้สิเป็นผูกหยังก็
รูปมันเอาไปนั่นแหละ
เออเอ็กโกบ่
โก
เอ็กโกเบิ่งแล้วทางท่านหมอเพิ่นก็ว่าเห็นอยู่พี่น้องพอดีมั่วๆแม่นบ่
โกเอ็กซเรย์ แม่น
พอดีมั่วๆมัน
ก็เห็นอยู่ข้างหนึ่งน่ะสีม่วงๆพุ่นล่ะ
อืม
แบบว่ามันมันซ้ำสิว่าเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นว่าว่าเฮานั้นเฮ็ดเวียกหนักแหละ
ขลังเฮ็ดเวียกหนักเลย
มันเลยเฮ็ดให้อักเสบพี่น้องอักเสบทางในแล้วข้างหนึ่งเนาะ
อักเสบ แม่น เป็นตัวไว้สองข้างให้
อืม
แล้วมันอยู่ข้างซ้ายนั่นล่ะ
แม่น
ต้องไว้อันนี้ได้
อักเสบแต่ข้างเดียวแต่ข้างหนึ่งน่ะปกติแม่นบ่
ข้างหนึ่งน่ะ นี่มีนิ่ว
มีนิ่ว
แม่นข้างหนึ่งอักเสบ
<laughs> แต่ว่ามันเห็นกะ
แต่ว่า
อืม
มันทำงานบ่เต็มที่ว่าก็ได้มันมันก็ได้มันมีนิ่วเลยถ้าไปเฮ็ดเวียกหนัก
แม่น
มันก็เลยอักเสบ
แต่ว่ามันบ่ได้เจ็บนำนิ้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องมันเจ็บนำอักเสบบาดเฮานั่นบ่
นิ่วนั่นบ่ทันได้ตันท่อส่งบ่ทันตันหยังจักดีแต่ว่าทันได้ลง
อืม
แต่ว่าก็สิเจ็บนั่นกินยังอักเสบเฮาเฮ็ดเวียกหนักย่อเครื่องหนัก
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกหนักแล้วมันก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮานะพี่น้องอ่อนเพลียเนาะมันก็อักเสบได้
แม่น
มีแต่ว่าให้รักษาเพิ่นก็ว่าว่ากินบำรุงอิหยังหั้นแหละ
แม่น
ยา เอ็ม พี หยังนี่ก็กินได้เด้เนาะเจ็บภายใน
ให้กินน้ำหลายๆเพิ่นบอก
มันปัวภายใน <laughs> มีแต่กินหั้นแหละพี่น้อง
พยายามกินน้ำ
กินน้ำถ้าไปเวียกก็คือว่าหั้นแหละเนาะ กินได้บ่หลายพี่น้องเฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี เพิ่นก็หลายเพิ่นว่าว่าให้ขอลาอิหยังก่อนช่วงนี้เพราะว่าให้รักษาตัวเองหั้นนะเนาะก็
อืม อืม แม่นแต่ว่าอยู่หั้นมันลาบ่ได้เพราะว่า
แม่น อืม
หนึ่งมาเราก็เฮ็ดเวียก
แม่น
บ่ทัน ครบที่กำหนดเพิ่นสิให้ใบลาพักแบบว่าเราสามารถลาได้
อืม อืม
ต่อให้เรามีใบลาพักลาได้แล้ว มันก็ลาบ่ได้เพราะว่าสิลาเรียนผิดมื้อน่ะ
แม่น
มีแต่เราต้องลาออกมาปัวมาเอง เพิ่นก็ งานต้องเดินเพิ่นก็คือว่าแหละเพิ่นก็หาเงินคือกัน
ลามาพักผ่อนพี่น้องแล้วก็ปัวเจ้าของเนาะ
อืม
กินยาหยังหั้นแหละ
ก็ มีแต่หามาเว้ากันในนี่แหละว่าว่าเรื่องราวเรื่องหยังแต่ว่าบ่เฮ็ดเวียกทันได้เคยเว้าหยังจักอย่างดอก
เว้าอยู่สองคนบ่
แม่น เพราะว่าบ่ทันได้ตั้งใจว่าสิลาเพราะว่ามันบ่ได้เจ็บเด้
แม่น
มาเจ็บขึ้นบาดเดียวบัดนี้
เจ็บแล้วก็เพิ่นก็บ่หยุดนั่นนะพี่น้องเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดตลอด
อืม
มันเลยเฮ็ดให้แผลอักเสบแหละ ไปกวด
เอาไปย่อย่อแก๊ส
อืม
มันสิเป็นลังแบบว่าลังยางแล้วเพิ่นเอาเครื่องใส่ในนั้น
อืม มันหนักแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด นี่ก็จักสิว่าแนวใดแหล้วเนาะ ตอนนั้นก็ตัวมันมันอันเรากินยาแล้วมันอันนั้นมันใหญ่แล้วเนาะแม่นบ่
แม่นมันหล่นมันแตกหมดแล้ว
มันจนบังคับออกแล้วพี่น้อง
แต่ว่ามันยัง ออกบ่เบิดนะเศษเสี้ยวที่มันยังคงเหลือนะ
อืม มันออกบ่เบิดมันค้างพี่น้อง มีแต่ฟังเบิ่งเนาะว่าเรากินตัวใดถูกหั้นนะก็ลองเบิ่ง
อืม
หิวข้าวพี่น้องทั้งกินทั้งเว้าเนี่ย
หมก หมกไข่ปลา
แซ่บบ่
หลาย
หลายเนาะ
นะ
มาค่ำ กินสองคนแล้วมันอิ่มแล้วไปจ้ะ อืม ข้าวก็ร้อนเนาะ ถ้าเป็นเผ็ดก็กินแต่อันนี้ ไม่ได้มักกิน
<laughs> มันอยากเนาะ
อืม
แนวนี้เลยเห็นนะขอล่ำบ่ได้นะ
ยั่วบ่
อยาก หมูกินแล้วก็ยากเป็นคือน้องนาตีกินเป็นกิน น้ำกินหยังนะก็อยากน้ำแบบบางน้ำเพิ่นสิห้ามแบบว่า
อยาก อดบ่ไหวติ
แบบคือชาเขียวชาหยังนะ
อืม
เพื่อเรากินเข้าไปแล้วมัน คล้ายกับเป็นว่าสิ่งตกค้างก็แม่นแบบ เป็นคือมันสิออกสไตล์คล้ายคือน้ำกระท่อมนะ
อืม
มันสิเป็นสารตกค้าง
แม่นเลย
เรากินบ่ได้
คลำก่อนเนาะ
เนี่ย
ช่วงรักษาพี่น้อง
มันก็ถามนะ
ว่าเรากิน
กินน้ำกระท่อมบ่บ่ว่าบ่เคยกิน
เพิ่นก็ถามเนาะว่ากินน้ำกระท่อมบ่หรือกินมันแบบมันตกค้างในภายในเราแม่นบ่
แม่ ผู้เพิ่น อันนั้น ใจดีเพิ่นก็กินก็บ่ตกค้าง
แม่น
คือเฮาบ่ดีปานใดกินก็ตกค้างมีปัญหา
ไปมื้อค่ำเติบไปน้องเขาบอก พากันไปเซโนแน่เนาะไปเบิ่งโทรศัพท์พี่น้อง
แม่น
แล้วก็พอดีได้มาเลยแต่ว่ายังบ่ทันได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าแบตยังบ่เต็ม
เดี๋ยวได้สากก่อน
ถ้าต้องสากแบตอีหยังก่อนเผื่อ มันนั่นได้เนาะ ให้มันเสื่อม
แม่น ต้องสากไว้เป็นปะไว้เป็นชั่วโมงพู้นแหละ
แม่น ซื้อใหม่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้ เพิ่นแถมกันหลายอย่างเลยเนาะ
แถม เอ็ม พี สาม และก็ถุงไฮ
อืม ดูฟังเพลง
แม่น
อยู่ในถุงนี่แหละพี่น้อง ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็น Samsung เนาะ เอ ห้าหกบ่
Samsung เอห้าหก ประมาณสองร้อยปลายกิกนี่แหละ
อืมความจำก็ถือว่า
บ่แน่ใจว่าสองร้อยเท่าใด
โอเคอยู่นะพี่น้องเอ้ยความจำก็ได้
นะประมาณแรมสิบสอง
แม่น
สิบสองขึ้นสิบสองบวก ก็ถือว่าหลายแล้วสิบสองบวก
สีสีสีหยังก็ สีเทาเนาะ
เพิ่นเอิ้นอยู่ห้างน่ะเพิ่นเอิ้นสีเขียวแต่ห้างเอิ้นสีหยังมันแบบว่า
สีเขียวบ่ อืม
อ่อนๆน่ะเขียวอ่อน
แม่นแหละ ซื้อ รวมเบิดก็พี่น้องหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ก็
หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาทเนาะ
แม่น
เฮาน่ะเอาไปซื้อสดพี่น้องแต่ว่าเฮานั้นยืมเงินเพิ่นซื้อเนาะ
แม่น
ต้องได้ให้เพิ่น หมายความว่าเงินกู้หั้นแหละเนาะแต่ว่ามันบ่หลายหั้นนะพี่น้อง มีแต่ว่าเฮาอั่น ให้เพิ่นก่อนเท่าใดก็
จ่ายก่อน จ่ายอยู่ห้างโทรศัพท์เพิ่นน่ะหกพันหนึ่งร้อย
อืม
เพิ่นยังค้างอยู่หมื่นหนึ่ง
เพราะว่าเฮาอันดาวของเพิ่นเนาะจังได๋
แม่น
มีแต่จ่ายให้เดือนละ
จ่ายดอกเพิ่นบ่แล้วผู้เฮายืมเพิ่นน่ะ
พันปลายหั้นแหล้วเนาะ อืม ว่าหาไปก่อนพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ซื้อมันก็บ่มีแนวใช้เนาะมันมันจำเป็นอยู่
แม่น
อันนี้ก็เมื่อคืนนี่ก็ป้าลงคลิปเพื่อสิได้
อ่าคลิปนี้ก็คือการนอนยังใช้หน่วยเก่าถ่ายมันเต็มนะ
แม่น ตัดบ่ได้พี่น้องก็เลยว่าลงแบบนั้นเลยปกติน่ะสิตัดอยู่
เฮาตัดยังบ่ได้ แม่น คลิปนี้ก็คือกันเนาะ
<laughs> แบบสิย่างไปย่างมา <laughs> ปกติสิตัดออกเนาะ บ่ได้ตัดเว้นนี่ก็ลงไปเลยเพราะว่าตัดบ่ได้ มันบ่รองรับ
บัดนี้เห็นเลยเห็นเลยวิธีเฮาถ่ายเป็นอันใดเนาะแบบบ่ต้องตัด ไล่ทำแบบธรรมชาติเลย
ย่างไปย่างมา
<laughs> ถ่ายอย่างเลย เป็นมาจังไข่ มันบ่ให้ข้อยกินไข่ แดง
กินเอง
กินแม่มันเหยื่อ
มันมันบ่มันบ่แซ่บเท่าไหร่มัน
ไข่แล้วว่าไข่แดงให้แซ่บหรือว่า
มันบอก มันแข็งมัน
ไข่ขาวมันซื่อๆอยู่
อืม
แต่มันเป็นยาบำรุง เป็นบ่พวก ไตมื้อนี้เนี่ยเพิ่น แบบคือเพิ่นผู้ฟอกไตผู้หยังแหละเพิ่นสิกินไข่บำรุงไข่ขาว
อืม แม่นเลยเนาะ
เพิ่นก็แนะนำได้หมอเพิ่นก็ ว่าพยายามรักษาแต่ยังน้อยๆแบบกินน้ำละลายแบบ กินยาให้ถึงวิธีหั้นแหละแล้วก็
มันดีบ่
แม่น
ว่ายัง ไปกินน้ำบ่
อยู่น้ำเด้อ
น้ำดิกู
อืม
อืมกิน <laughs> ไปกินน้ำพี่น้องกิน มากับหิวข้าวเนาะพากันกิน <laughs> ไปเผื่อชิมาพี่น้องคนที่ค่ำ พอดีกินข้าวเที่ยงเนาะเพราะว่าข้าวเช้าก็กินแต่เช้าเลย
แม่น
<laughs> มาค่ำพี่น้องเผื่อไปเซโนอีหยัง หมองไปอันซื้อโทรศัพท์กับใกล้เนี่ยเพราะว่าอยู่เพียงกับห้ามบอนะกับเพิ่นเนาะ
บ่ลืม
แม่นย่านมันราคาสูงค่ะนะ
สูงกับเราก็บ่ไว้ใจแน่
อืม
ว่ามันสิแม่นดีบ่หรือว่าเพิ่น เอามาจากไสก็บ่รู้เนาะ
อืม
เอาเราก็ต้องเอาตามสาขาที่เราลือ
ไปหลายหม่องพี่น้องไปทางไปกวดแล้วก็ไปเซโนเนี่ยเนาะไปกวดแล้วก็บ่โดนดอกแบบหนึ่งเพิ่นถามนั่นถามนี่เพิ่นก็ ถามบ้านหยังเนี่ยเนาะ ถามบ้านเฮาอยู่
คำบ้านเขียนชื่อนามสกุลบันทึกลงหั้นแหละ
แม่น ย่านว่าเฮาเป็นหยังขนาดมันไปแล้วเฮาจังเพิ่นจังฮู้หั้นนะ
แม่น
อืม
แล้วก็ แล้วก็เฮ็ดไว้หลายอย่างนะ ก็ใบแบบว่าเป็นใบยื่นของเราไปกวดเนี่ย
อืม
เป็นหลักฐานนั่นแหละลายเซ็นเป็นชื่อที่เราไปกวด
อืม
ว่าเป็นหยังเป็นหยัง เอาคิดไปคิดมาก็อิ่มแล้ว
อิ่มเนาะ อืม ข้าวฮ้อนๆเลย ยังหลายเนาะ อืม อิ่มบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้อง
ไปกินน้ำไปกินน้ำตัวหนึ่ง
อยากกินหลอกกระเบิด <laughs> ยังแต่ไข่ปลาเนาะลายเติบในไข่ปลานี่มกหนึ่งพี่น้องลายเติบ
หลาย
มันจะว่าจังได้กะ สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องในโทรศัพท์ก็ได้ใหม่เลยจังได้กะสิสากแบตอีหยังพุ่นแหละเนาะสิมาเบิ่งกล้องใหม่พี่น้องว่าเป็นแนวใด
โดย สามแบตเต็มหมดแล้ว
กล้องนี่มันอาจจะบ่อันโฟกัสเนาะแม่นบ่
แม่น
แบบอยู่กับบูบวาบบูบวาบอยู่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็คือบ่ได้ตัดเนาะ มันตัดบ่ได้เพราะว่า ความจำเต็มมาพี่น้องมันบ่รองรับเลย
แม่น
มีแต่ว่าเฮาก็สิถ้าเบิ่งโทรศัพท์หน่วยใหม่บ่แลเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้ก็เฮาก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าพบพ้อคลิปหน้าแล้วเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย สบายดีี